สวัสดีครับ วันนี้ผมนำที่ดินแปลงสวยๆมาฝากอีกหนึ่งแปลงนะครับตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับด้วยเนื้อที่ขนาด สอง ไร่นะครับ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยประมาณ แปดสิบเจ็ด เมตรนะครับ ลึกเข้าไปประมาณข้างละ สามสิบห้า เมตรนะครับ เป็นลูกสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยครับ ส่วนตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ตอนนี้ยกให้เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความกว้างประมาณ สาม เมตรนะครับ แต่จากถนนด้านหน้าเข้ามาเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ปลูกข้าวอยู่นะครับ แต่จะบอกว่าตรงนี้รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครบแล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นหมู่บ้าน เป็นบ้านเรือนผู้อยู่อาศัยครบหมดแล้วนะครับ น้ำไฟตรงส่วนนี้เข้าถึงนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับสำหรับบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ หรือจะใช้ไว้พักผ่อนยามเกษียณ หรือจะมาปลูกบ้านเพื่ออยู่อาศัยในปัจจุบันก็สะดวกสบายนะครับ เพราะว่าจากกรุงเทพเนี่ยเดินทางมาประมาณชั่วโมงหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ไปครับเราไปดูถนนด้านหน้าก่อนจะเข้ามาตำแหน่งแปลงที่ดินกันนะครับ ถนนด้านหน้าเป็นถนนโยธาธิการและผังเมืองนะครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นคลองน้ำนะครับ จากตำแหน่งที่ผมยืนนะครับ เข้าไปประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีบ้านปลูกอยู่อาศัยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยครับด้านข้างบ้านตรงส่วนนี้นะครับ เข้าไป สามร้อย เมตร แถวนี้นะครับมีที่ดินจัดสรรแล้วนะครับหนึ่งร้อย ตารางวาเนี่ยตกตารางวาละ เก้าพัน บาทเลยนะครับ แต่แปลงเนี้ยเสนอขายในราคาเพียงไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะครับ แปลงนี้ สอง ไร่ขายอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทถ้วนนะครับ ตกตารางวาละเพียง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ประเมินกรมธนารักษ์แปลงนี้ประเมินอยู่ที่ สามพัน บาทต่อตารางวานะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่อยากพลาดโอกาสติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อและรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จะอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ